บทที่ 74 ตกลงมั่นหมาย พวกเจ้าเป็นอะไรกัน ซูหวานหวานถามออกมา ไม่มีอะไรชีเฉิงเฟิงส่ายศีรษะเหลือบมองไปที่ชูหวานหวานครู่หนึ่งแล้วหันกลับมาข้าเพียงแค่สงสัยว่าคุณชายถังต้องการให้ข้าช่วยเหลือสิ่งใดเพียงเท่านั้น คุณชายถังแซงส่งเสียงไอพร้อมทั้งหยิบหยกขาวบริสุทธิ์ราวกับขนแกะออกมา2ชิ้น พร้อมกระดาษที่มีโครงร่างวาดลวดลายเอาไว้ออกมาข้าอยากจะให้เจ้าช่วยแกะสลักจี้หยกคู่นี้ให้แก่ผู้สูงศักดิ์ของข้าหากเจ้าตอบตกลงข้าจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเมื่อเอ่ยจบคุณชายถังก็หยิบเงินออกมานี่เป็นเงินมัดจำ100ตำลึงข้าหวังว่าเจ้าจะตอบตกลงแกะสลักของจี้หยกชิ้นนี้ให้ข้า ท่านไม่จำเป็นต้องให้เงินมัดจำแก่ข้าหรอกข้ากับหวานหวานเราเป็นสหายที่ดีต่อกันแต่ดูเหมือนว่าคุณชายถังกับแม่นางซูจะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกันเป็นพิเศษข้าสามารถช่วยท่านแกะสลักจี้หยกชิ้นนี้ได้และข้าไม่ต้องการเงินชีเฉิงเฟิงกล่าวออกมาพร้อมเหลือบมองซูหวานหวานอีกครั้ง จากการที่ฟังทั้งสองเจรจากันแล้วซูหวานหวานเหมือนรู้ว่าตัวเองกำลังเป็นเมียน้อยหรือนางสนมที่อยู่ในวังคำพูดของชีเฉิงเฟิงเปรียบเหมือนทิ่มแทงเสียดสีนางและคุณชายถังราวกับว่านางกับคุณชายถังเป็นชู้กันซูหวานหวานจับคางของตัวเองและจ้องไปที่ชีเฉิงเฟิง ชีเฉิงเฟิงเองก็มองมาที่นางราวกับว่าเขากำลังโกรธนางโดยไม่มีเหตุผลคุณชายถังยิ้มและส่ายหัวออกมาเบาๆเขาวางเงินเอาไว้บนโต๊ะแล้วพูดว่าข้ากับแม่นางสู่มีความบริสุทธิ์ใจต่อกันไม่มีความสนิทสนมชิดเชื้ออะไรทำนองนั้นและเจ้าก็ควรรับเงินที่เจ้าสมควรได้รับเอาไว้ด้วย เมื่อกล่าวจบคุณชายถังก็หยิบจี้หยกที่เอวของเขาขึ้นมายื่นให้กับซูหวานหวานพร้อมกับยิ้มแล้วกล่าวว่าแม่นางซูจี้หยกชิ้นนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าที่เจ้าคิดเอาไว้นะเจ้าควรเก็บรักษามันเอาไว้ให้ดีอย่าให้คนอื่นไปทั่วเมื่อเอ่ยจบคุณชายถังก็หมุนตัวเดินจากไป สองคนนี้กำลังคุยเรื่องอะไรกันซูหวานหวานเตรียมหันกลับแล้วเดินตามออกไปแต่จู่ๆก็มีมือใหญ่มาโอบเอวนางเอาไว้ก่อนชีเฉิงเฟิงออกแรงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซูหวานหวานนกพลิกตัวหันหลังกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของเขาเสียแล้วชายหนุ่มจ้องมองไปที่ซูหวานหวานด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสับสน เมื่อมองไปที่ริมฝีปากสีแดงสดราวกับลูกท้อของซูหวานหวานเขารู้สึกว่าดวงตาของตนเองรู้สึกร้อนเผาและค่อยๆก้มหน้าลงไปใบหน้าของชายหนุ่มเคลื่อนเข้าใกล้ซูหวานหวานเรื่อยๆระยะห่างของพวกเขาค่อยๆลดลงทำให้ชูหวานหวานรู้สึกตกใจชีเฉิงเฟิงเจ้าคิดจะทำอะไร ริมฝีปากร้อนของชายหนุ่มทาบลงบนริมฝีปากของเด็กสาวซูหวานหวานนิ่งงันด้วยความตกตะลึงพลันใดใบหน้าของนางก็ขึ้นสีแดงระเรื่อเพียงครู่เดียวฉีเฉิงเฟิงจึงถอนริมฝีปากออกมาไม่เคยพบเห็นคนโง่เช่นนี้มาก่อนตกใจเสียจนลืมหายใจชีเฉิงเฟิงกำลังหัวเราะเยาะนาง ซูหวานหวานขมวดคิ้วแน่น นางคว้าไปที่ปกเสื้อของชีเฉิงเฟิงและกระชากเขาเข้ามาพร้อมกับกดริมฝีปากของตนเองลงไปที่ริมฝีปากของชีเฉิงเฟิงอีกครา ทันใดนั้นชูหวานหวานเหมือนจะรู้สึกตัวได้สติขึ้นมาว่าตนกำลังทำสิ่งใดจึงหยุดการกระทำนั้น เหตุใดนางถึงจูบตอบชีเฉิงเฟิง เป็นเพียงเพราะอารมณ์โกรธงั้นหรือ ดูเหมือนจะไม่ใช่หากเป็นเช่นนั้นแล้วมันเป็นเพราะเหตุผลใดกันหรือความจริงแล้วนางชอบชีเฉิงเฟิง ซูหวานหวานขบคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ พลันใดก็ได้ยินเสียงของชีเฉิงเฟิงหัวเราะออกมาไม่ใช่ว่าเจ้าเก่งกล้าสามารถมากหรือไง เหตุใดถึงไม่ทำต่อละจะพูดง่ายๆก็คือเขาเพียงแค่อิจฉา เจ้าซูหวานหวานหน้าแดงก่ำแต่นางไม่กล้ามองสบตาชีเฉิงเฟิงตรงๆเพราะนางไม่รู้จะตอบไปอย่างไรดีชีเฉิงเฟิงคิดว่าเรื่องนี้มันกระทันหันมากเกินไปทว่าตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วพรุ่งนี้ข้าจะไปที่บ้านเช่าของเจ้าเพื่อทำการมั่นหมายเจ้าว่าอย่างไร หากซูหวานหวานจ้องมองไปที่ชีเฉิงเฟิงข้าถูกเจ้าเอาเปรียบไปเมื่อครู่ก็มากพอแล้วนะนี่เจ้ายังคิดจะเอาเปรียบข้าไปตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นหรือไม่ว่าอย่างไรข้าก็ได้เอาเปรียบเจ้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าถือว่าเป็นคนของข้าไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามมาสู่ขอเจ้า ชีเฉิงเฟิงพูดพลางยิ้มออกมาชายหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ซูหวานหวานอีกครั้งซูหวานหวานก้าวถอยหลังหนีด้วยความตกใจพร้อมกับพูดว่าเจ้าอย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นข้าเพียงแต่เสียริมฝีปากไปให้กับเจ้าเท่านั้นข้าไม่ถือหากข้าจะต้องแต่งงานกับผู้อื่นก็คงจะไม่เป็นไรเช่นกัน เจ้ากล้าอย่างนั้นหรือชีเฉิงเฟิงขมวดคิ้วแน่นชายหนุ่มอุ้มซูหวานหวานขึ้นแล้ววางนางลงบนเตียงขนตาที่ยาวของเขาเหมือนปีกผีเสื้อปลายจมูกลากผ่านแก้มซูหวานหวานการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวทว่าสัมผัสของมันเหมือนกับมดคลานไปทั่วร่างกายเหตุใดหัวใจของเจ้าถึงเต้นแรงถึงเพียงนี้ เจ้าป่วยงั้นหรือชีเฉิงเฟิงยิ้มเจ้าเล่ห์จากนั้นก็กดริมฝีปากสีแดงสดของตนลงไปประกบลงบนริมฝีปากของซูหวานหวานอีกครั้งเหตุใดนางถึงไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาเป็นคนที่ไร้ยางอายมากเช่นนี้ซูหวานหวานเปิดริมฝีปากของตัวเองออกลิ้นร้อนของชีเฉิงเฟิงก็สอดเข้ามาในปากของนาง พวกเขาจูบกันอย่างดูดดื่มซูหวานหวานก็อดไม่ได้ที่จะร้องคร่ำครวญออกมาว่าประตูไม่ได้ปิดเมื่อพูดออกมาเช่นนั้นซูหวานหวานก็อยากจะตบปากตัวเองที่บอกว่าประตูไม่ได้ปิดแสดงว่านางกำลังจะสื่ออะไรบางอย่างกับชีเฉิงเฟิงใช่หรือไม่ชีเฉิงเฟิงหัวเราะออกมาอย่างช่วยไม่ได้พร้อมกับขยับร่างของตนออกมา ข้าไม่แกล้งเจ้าแล้วข้าไม่เคยเห็นเจ้าเป็นคนโง่เหมือนตอนนี้มาก่อนเลยเจ้าน่ะสิโง่ซูหวานหวานสุดลมหายใจเข้าออกพร้อมกับเช็ดความอบอุ่นออกจากริมฝีปากของตนนางรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญมากเมื่อเห็นท่าทีที่เฉยชาของชีเฉิงเฟิงชีเฉิงเฟิงจัดเสื้อผ้าของตัวเองเบาๆจากนั้นเขาจึงหยิบจี้หยกที่คุณชายถังถอดเอาไว้ขึ้นมา ผูกเอาไว้ที่รอบเอวของสุหวานหวาน จากนั้นหยิบจี้หยกบนข้อมือของเขาซ้อนทับกับจี้หยกของสุหวานหวาน และเมื่อนำจี้หยกสองซีกประกบเข้าด้วยกันแล้วส่องแสงมองดูกับดวงอาทิตย์ มันก็จะปรากฏคำว่า หวาน ให้เห็นอย่างชัดเจนคนออกแบบหรือสลักมันออกมาได้ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการทำมันออกมา เจ้ารู้ความในใจของข้าแล้วหรือยัง สุหวานหวานมองไปที่แก้มของชีเฉิงเฟิง ทันใดนั้นนางก็รู้สึกได้ว่าชายผู้นี้เป็นคนที่ไม่เลวเลยจริงๆ ทว่าพอนางกำลังจะปฏิเสธออกมา ชีเฉิงเฟิงก็เดินไปที่โต๊ะเพื่อเขียนอะไรบางอย่างเขานำกระดาษมาวางพร้อมกับเขียนข้อตกลงขึ้นมา นี่คือคำมั่นสัญญาของข้าที่มีต่อเจ้า มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตเห็นคำว่า สัญญา สองคำที่เขียนอยู่บนกระดาษ ในบรรทัดถัดมาก็มีตัวหนังสือเรียบหรูเขียนเอาไว้ว่า ตราบเท่าที่เจ้าต้องการข้าเจ้าก็จะมีข้าอยู่ เจ้าเคยบอกว่าในชีวิตนี้ของเจ้าจะต้องเป็นคู่ชีวิตของใครสักคนเพียงแค่คนเดียว และข้าให้สัญญากับเจ้าได้เลยว่ามันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คำพูดของเขาเหมือนจะดูดีทว่าเราจะเชื่อคำพูดของผู้ชายได้อย่างไรกัน สุหวานหวานยังคงไม่เชื่อในตัวฉีเฉิงเฟิง นางส่ายหัวไปมาอย่างไม่ต้องการสนใจเรื่องนี้อีกต่อไป แต่นางก็ได้รับกระดาษแผ่นนั้นเอาไว้พร้อมกับพูดว่า งั้นพอแค่นี้เถอะข้าขอกลับก่อนนะเดี๋ยวก่อน ฉีเฉิงเฟิงรั้งสุหวานหวานเอาไว้เจ้าคิดว่าข้าควรไปสู่ขอเจ้าเมื่อใดดี หากเจ้าไม่บอกข้าพรุ่งนี้ข้าจะไปบ้านเจ้าอย่างแน่นอน ฉีเฉิงเฟิงกำลังเร่งเร้านางหรือเหตุใดถึงรีบร้อนเพียงนี้ สุหวานหวานหยุดคิดชั่วครู่พร้อมกับเอ่ยถามออกมา เจ้าอยากจะแต่งงานกับข้าจริงหรือ ฉีเฉิงเฟิงพยักหน้าพลางรีบหยิบกล่องใบหนึ่งภายในบ้านออกมา เขาเปิดมันออกและมีป้ายไม้เล็กๆเขียนเอาไว้ว่าร้านแลกเงิน ในกล่องมีเงินจำนวนมากกระจัดกระจายวางอยู่ในนั้น ฮูหยินฉีนี่เป็นของเจ้า เหตุใดเขาถึงกล้าเรียกนางว่าฮูหยิน ช่างน่าอายเสียจริงๆ สุหวานหวานบ่นกับตัวเองในใจแต่ใบหน้าของตนกลับขึ้นสีแดงระเรื่อ นางรับกล่องเงินนั้นมาพร้อมมองไปที่ฉีเฉิงเฟิงหากเจ้าพูดออกมาเช่นนี้แล้วเจ้าก็ต้องทำให้ได้ด้วย เช่นนั้นแล้วข้าขอพูดอย่างตรงไปตรงมากับเจ้าเลย แล้วกัน เจ้าจะต้องเชื่อฟังข้าตามใจข้าไม่หลอกลวงข้าดูถูกข้าหรือหักหลังข้า หากว่าเจ้าทำไม่ได้ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้าเอง ตกลงข้าสัญญากับเจ้าฉีเฉิงเฟิงพยักหน้า หากเป็นเช่นนี้แล้วพรุ่งนี้ข้าควรไปสู่ขอเจ้าเลยดีหรือไม่ อยากจะตีหัวเขาสักที ทำไมเร็วนัก นางยังไม่ทันบรรลุนิติภาวะเลย สุหวานหวานถึงกับกลอกตาและพูดว่า ให้มันผ่านไปสัก 2-3 วันก่อนค่อยพูดเรื่องนี้ย่อมได้ ฉีเฉิงเฟิงพยักหน้าอีกครั้งด้วยท่าทางสุภาพ พรุ่งนี้ข้าจะเข้าไปในเมืองแล้วจะแวะไปเยี่ยมเยียนพี่เขยนะ ให้ตายเถอะ พี่เขยอย่างนั้นเหรอ ช่างไร้ยางอายเสียจริง ใบหน้าของสุหวานหวานขึ้นสีแดง นางเดินกลับออกไปแบบทำตัวไม่ถูกทำให้ฉีเฉิงเฟิงเห็นแล้วถึงกับเผยยิ้ม เขาได้นำภาพวาดบนผนังออกมาแล้วเผยให้เห็นว่าในภาพวาดนั้นเป็นหญิงสาวนางหนึ่ง ซึ่งฉีเฉิงเฟิงพลันรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองมันสดชื่นขึ้นมามาก ซูหวานหวานเดินไปถึงครึ่งทาง ในระหว่างทางนั้นนางก็ได้นึกถึงคำพูดของฉีเฉิงเฟิง หัวใจของนางรู้สึกสับสน นางรู้สึกว่าคำพูดนั้นมันช่างหวานราวปานน้ำผึ้ง ทันใดนั้นนางก็ได้ยินเสียงออกมาจากในหัว มันก็คือเสียงของจิตวิญญาณมิติฟาร์มนั่นเอง เจ้าบ้านที่เคารพของข้าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว